องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเดินหน้าร่วมกับฟาร์มกักกันสัตว์อามานัทจำกัดเตรียมอนุรักษ์พันธุ์พญาควายปักไทยป้องกันการสูญพันธุ์พร้อมเลี้ยงควายสายพันธุ์แปลกทั้งควายเผือกควายแคระและควายประหลาด วันที่ 22 พฤษภาคมทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ฟาร์มกักกันสัตว์อามานัทจำกัดของนายอนุชาน้อยวงศ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเพื่อชมพญาควายปักไทยแสนรู้ซึ่งทางนายอนุชาเลี้ยงไว้ที่สำคัญเป็นพญาควายที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเก็บเซลล์ใบหูไปทำการโคลนนิ่งจนสำเร็จได้ลูกควายตัวแรกซึ่งทางนายอนุชาได้นำพญาควายปักไทยตัวดังกล่าวออกมาให้ชม โดยพญาควายตัวนี้มีชื่อว่าราชันปัจจุบันอายุประมาณ 13 ปีมีร่างกายที่แข็งแรงที่สำคัญค่อนข้างเชื่อง เมื่อเจ้าของสั่งให้ไหว้ก็จะคุกเข่าทำท่าคำนับและเมื่อให้คานก็จะคาน รวมทั้งสามารถสั่งให้นอนได้ด้วย
ไปเรื่อยๆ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 โอ้โห เก่งมากเลยฉลาดมาก ให้นอนได้เดี๋ยวให้นอนด้วย อาจารย์นอนด้วยลูกนอนด้วยนอนนอนเลยนอนเลยลูกนอนเลยนอนอาจารย์นอนไม่ใช่ถอยถอยนอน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 
โดยนายอนุชากล่าวว่าเจ้าราชันเป็นควายที่แสนรู้และหาได้ยากในประเทศไทยจะเหลือพญาควายปักไทยน้อยมากแทบสูญพันธุ์ลักษณะที่สำคัญคือหน้าดอกหางดอกข้อเท้าด่างปากคาบแก้วเท้าขุนนาง ดังนั้นที่ฟาร์มพยายามที่จะอนุรักษ์พันธุ์ดังกล่าวไว้โดยมีการขยายพันธุ์จนเจ้าราชันมีลูกแล้วประมาณ10ตัว
สอนเขายังไง
แต่ที่ถูกต้องตามลักษณะมีไม่กี่ตัวและคาดว่าในประเทศไทยจะมีแค่ที่ฟาร์มเท่านั้น
ตอนนี้ต้องมี
สำหรับเจ้าราชันนอกจากจะเป็นควายที่หายากแล้วยังแสนรู้สอนอะไรก็จดจำได้ง่าย
ควายนี่ต้องเป็นควาย บางตัวมันสอนยังไงก็ไม่เป็น ใช้เชือกใช้อะไรดึง ก็ตอนนี้ต้องมี ควายนี่ต้องเป็นควายแสนรู้ด้วยควายที่แบบบางตัวมันสอนยังไงก็ไม่เป็นนะ
อื ม ครับ ที่เขาเอาเซลล์ไปเพาะใบหูไปนี่ผลเป็นยังไงบ้าง
ก็ไอออกแล้วเป็นลูกควายตัวแรกของโลกไงเนี่ยที่เขามาแถลงข่าวทั่วโลกนะจุฬา
อืม อืมแล้วเราจะ
เซลล์จากตัวเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ตัวเมื่อกี้เอาใบหู
นอกจากนี้ที่ฟาร์มยังได้มีการเลี้ยงควายประเภทอื่นที่มีลักษณะเด่นอย่างควายแคระที่สูงประมาณ 80-100 เซนติเมตร ควายเผือกที่หายากมากขึ้นทุกวัน ควายไม่มีเขาที่เริ่มเพาะพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้น รวมทั้ง งัวแคระด้วย นอกจากนี้ทางฟาร์มเตรียมร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก อนุรักษ์พันธุ์ควายไทย โดยนำควายต่างๆไปทำการขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเตรียมสร้างขึ้นภายในบริเวณสวนสาธารณะบึงราชนก ซึ่งในเรื่องนี้นายสัญชัยทิติปุญญารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่าขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเตรียมจัดทำศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาขึ้นภายในสวนสาธารณะบึงราชนกเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีวัตถุประสงค์ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร โดยการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนจำนวนพื้นที่เริ่มต้น 30 ไร่สำหรับการอนุรักษ์ควายไทย